สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับ วันนี้ผมจะมาเฉลยข้อสอบที่เคยโพสต์ลงไปในเพจ นั่นก็คือข้อนี้ครับ ข้อนี้เขาถามว่าข้อใดต่อไปนี้มีค่ามากที่สุด แล้วก็ให้ช้อยมาเป็นเลขยกกำลังใช่ไหมครับ ถ้าเราดูด้วยตาเนี่ยเราอาจจะยังตอบไม่ได้ว่าช้อยข้อไหนที่มีค่ามากที่สุด ดังนั้นวันนี้ผมจะให้เทคนิคไปครับ step ที่หนึ่งก็คือ ต้องทำฐานหรือไม่ก็ทำเลขชี้กำลังให้เท่ากันครับ คือทำฐาน หรือไม่ก็เลขชี้กำลังให้เท่ากัน นี่คือ step ที่หนึ่งครับ step ที่สองที่ท่านต้องรู้เลยก็คือ สมบัติของเลขยกกำลังครับ คือ a ยกกำลัง m ทั้งหมด ยกกำลัง n จะเท่ากับ a ยกกำลัง m คูณ n เมื่อทราบสองอย่างนี้แล้ว เราลองไปดู choice กันครับ จากที่ผมบอกว่าต้องทำฐานหรือไม่ก็เลขชี้กำลังให้เท่ากันถูกไหมครับ เราดู choice ในแต่ละ choice แล้ว เราสามารถทำฐานของมันให้เท่ากันได้ถูกไหมครับ มาดูกัน choice ข้อหนึ่งผมจะไม่ไปทำอะไรกับมัน เพราะฐานของมันเป็นสองซึ่งน้อยอยู่แล้ว ไปดู choice ข้อสองเลยครับ choice ข้อสองจะได้ว่า สี่ยกกำลังสี่สิบกลายเป็นสองยกกำลังสองทั้งหมดยกกำลังสี่สิบครับ สังเกตสองยกกำลังสองมันคือสี่ถูกไหมครับ และสี่สิบก็คือเลขชี้กำลังเท่าเดิม step ต่อไปเราก็จะได้สองยกกำลังสองคูณสี่สิบจากสมบัติของเลขยกกำลัง สุดท้ายเราจะได้สองยกกำลังแปดสิบครับ สังเกต choice ข้อหนึ่งกับ choice ข้อสองฐานของมันเท่ากันแล้ว เห็นไหมครับ ดังนั้นเราสามารถเปรียบเทียบเลขชี้กำลังของมันได้แล้ว ไปดู choice ข้อที่สามกันเลยแปดยกกำลังยี่สิบสองผมก็จะทำให้เป็นสองยกกำลังสามทั้งหมดยกกำลังยี่สิบสองครับ ก็จะเท่ากับสองยกกำลังสามคูณยี่สิบสองครับ ซึ่งมันได้สองยกกำลังหกสิบหก choice ข้อสี่ สิบหกยกกำลังสิบก็จะได้สองยกกำลังสี่ทั้งหมดยกกำลังสิบเท่ากับสองยกกำลังสี่คูณสิบเท่ากับสองยกกำลังสี่สิบสังเกตฐานของ choice แต่ละข้อครับ มันเท่ากับสองแล้ว ดังนั้นเราสามารถเอาเลขชี้กำลังไปเทียบกันได้ และก็ทำให้เรารู้แล้วครับว่า choice ข้อสองมีค่ามากที่สุด ทบทวน หนึ่ง ทำฐานหรือไม่ก็เลขชี้กำลังให้เท่ากัน สอง ต้องรู้สมบัติของเลขยกกำลังครับ ดังนั้นถ้าทำข้อนี้ได้แล้วลองไปดูข้อถัดไปดูครับ โอเค ข้อนี้ถามเหมือนเดิมและให้ choice มาเป็นเลขยกกำลังเหมือนเดิม แบบนี้เราใช้ step เดิมเลยครับ คือไม่ทำฐานให้เท่ากัน ก็ต้องทำเลขชี้กำลังให้เท่ากัน แต่เราดูแล้วแต่ละ choice ไม่สามารถทำฐานให้เท่ากันได้แน่ๆ ถูกไหมครับ ดังนั้นข้อนี้เขาบังคับให้เราทำเลขชี้กำลังให้มันเท่ากันครับ ไปดูกัน choice ข้อที่หนึ่งผมก็จะแปลงเป็นแบบนี้ครับ สอง ยกกำลัง สี่คูณยี่สิบ เพราะสี่คูณยี่สิบเนี่ยได้เท่ากับแปดสิบเหมือนเดิม ถูกไหมครับ เท่ากับ สอง ยกกำลังสี่ทั้งหมดยกกำลังยี่สิบ จากสมบัติของเลขยกกำลังเมื่อกี้ สุดท้ายเราเลยจะได้ สอง ยกกำลังสี่ก็มีค่าเท่ากับสิบหกยกกำลังยี่สิบครับ choice ข้อสอง สาม ยกกำลังหกสิบก็ทำไปเลยครับ สาม ยกกำลังสามคูณยี่สิบ เพราะสามคูณยี่สิบมีค่าเท่ากับหกสิบ ทำต่อครับ ก็จะได้สาม ยกกำลังสาม ทั้งหมดยกกำลังยี่สิบ ซึ่งสามยกกำลังสามเนี่ยมันเท่ากับยี่สิบเจ็ด ยกกำลังยี่สิบ สังเกตว่าเลขชี้กำลังเนี่ยมีค่าเท่ากันแล้วเห็นไหมครับ ดังนั้นเราสามารถเอาฐานไปเทียบกันได้ ซึ่งเราก็เห็นแล้วว่า choice ข้อสองมากกว่า choice ข้อหนึ่งอีกแล้ว ไปดูข้อสามมันครับ choice ข้อสาม ห้า ยกกำลังสี่สิบ ผมก็จะได้ห้า ยกกำลังสองคูณยี่สิบนั่นเอง และได้ห้า ยกกำลังสอง ทั้งหมดยกกำลังยี่สิบ ซึ่งมันเท่ากับ ยี่สิบห้า ยกกำลังยี่สิบครับ ส่วน choice ข้อสุดท้ายก็ไม่ต้องทำอะไร เพราะเลขชี้กำลังมันเท่าเพื่อนแล้ว ถูกไหมครับ พอเราเทียบฐานมันแล้วเนี่ย เราก็จะรู้แล้วว่า choice ข้อสองมีค่ามากที่สุด ถูกไหมครับ เพราะยี่สิบเจ็ดมากที่สุดเลย อย่าลืมครับ ถ้าเจอโจทย์แบบนี้ choice แบบนี้ ให้ทำฐานหรือไม่ก็เลขชี้กำลังให้เท่ากัน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพจบ้านของครู ท่านจะไม่พลาดความรู้ดีๆแบบนี้ครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ